ท่านด้วยนะครับผมวันนี้ครับเราไปอยู่ในเกม Minecraft นะครับผม วันนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูพาทัวร์โรงงาน Poppy Playtime ไม่ใช่สิ Poppy บริษัท Poppy Playtime Company อะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งสร้างมาประมาณ
They're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone. Just to find somewhere.
โห ครับรอมันโหลดก่อน ว้าว เฮ้ย ตรงนี้มันโคตรดีเลย นะครับ ซึ่งช่วงนี้โทรศัพท์ผมมีปัญหานะ ถ้าเกิดแบบเดินแล้วมันขัดใจหลายๆคนก็ขออภัยด้วย อันนี้คือ เอาค้าง เฮ้ย ค้าง แมว เอ้ย เกือบตกโลกแล้ว และนี่คือหน้าบริษัทนะครับ ผมใส่ Resource Pack เขาเรียกว่าอะไรนะ WW1 นี่คือ World War 1 นั่นแหละนะครับ ผมใส่ Resource Pack นี้เข้าไป แล้วก็หน้าโรงงานมีรถจอดอยู่คันนึง ซึ่งน่าจะเป็นรถของเรามั้งครับ น่าจะเป็นรถของเราแหละ น่าจะรถเรามั้ง ขับไปได้ด้วย อันนี้น่าจะไฟมองรถไปด้านหลังนะครับ น่าจะไฟด้านหลังแหละ งอ แป๊บนึงยุงกัด ใช่ครับ นี่คือรถ เราเข้ามาดูตรงนี้นะครับผม นี่คือเครดิตผู้สร้างนะครับผม ไปหาได้นะครับ และนี่ก็คือ ตรงไหนสักที่นะครับ เกร็ดน่ารู้เล็กๆครับผม เจ้าโรงงานที่อยู่ข้างๆเนี่ยนะครับ ก็คือโรงงานที่ เราต้องเอามือแดงนั่นเองนะครับผม แล้วก็ไปรับชมคลิปต่อได้เลยครับ เดี๋ยวเราเข้ามาตรงนี้กันเถอะ ตรงนี้เข้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าบริษัทกันส่วนตรงไหนบ้างนะครับ ซึ่งผมก็ได้โซน เอาวันนี้เอาหยิบออกไปนะครับผม แต่อันเนี้ยมันเปิดไปได้นะครับ อันนี้มันเป็น item frame นะ เล่นได้แค่คอมเท่านั้นมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจสิ แล้วนี่ก็คือกล่องของโบกี้บอทนะ ก็เป็นกล่องของฮักกี้ มันก็น่าจะเป็นกล่องของ Candy Cat แล้วด้านบนก็จะมี ใช่ไหม มันต้องใช่แน่ๆ ก็คือ เขียวชมพู เหลืองแล้วก็แดงนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ใส่รหัสแต่มันคือ item frame ครับ โอเค แล้ว
27
แล้วเราก็ต้องเอาอันเนี้ย เคสสีเงินเอามาเล่นตรงนี้นะครับผม เล่นไม่ได้ นี่ไงเห็นสีน้ำเงินนะ มือสีน้ำเงินในการเปิดนะครับ ตรงนี้แล้วก็มีตุ๊กตาอยู่ตรงนี้ไหมเท่าที่ผมจำได้นะ และตรงนี้ฮักกี้ได้ออกไปแล้วคือ cafeteria นี่คือ theater ไม่ค่อยแข็งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ ตรงนี้คือห้อง Make a Friend เข้ามา ตรงนี้เหมือนถนนนะครับผม คล้ายๆกับรถจะออกมาได้หรือเปล่า และตรงนี้นะครับผม จำด้านนอกได้ไหม ตรงนี้เราก็จะเข้ามานะผมนี่คือ แล้วตรงนี้ครับฮักกี้ เปิดอย่างนี้นะครับผมก็จะมี jump scare นิดหน่อย ตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้าตรงนี้ นะครับผมซึ่งเราก็ต้องดึงคันโยกอันนี้นะครับ นี่คือเครื่อง Make a Friend นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยไอ้ตัวกลางนี่มันต้องหมุนตามเราใช่ไหมแต่ตอนนี้มันไม่หมุนตามแล้ว แล้วก็ฮักกี้จะออกมาแต่เราไปไม่ได้นะครับที่ผมลืม นี่ครับแล้วก็เลี้ยวขวา ชึบแล้วก็เข้าตรงนี้นะครับก็ตรงนี้ไปอีกไม่ได้นะฮะเราต้องลงมา ตรงนี้นะครับผมเวียนหัวนิดนึง ตรงนี้เราก็จะเจอกับฮักกี้นะครับผมซึ่งบางคนเนี่ย ก็เป็นกล่องบางคนเนี่ยก็เป็นรางเลื่อนผมก็ไม่มั่นใจกัน นะ ก็เราก็จะโดดลงมาทางนี้ นะครับ จืบจืบจืบหิน deepslate อีกเช่นเคย นี่ก็เป็นหินธรรมดา เฮ้ยเกือบไปแล้ว นะครับ Danger No นะครับ ปักนี้นะครับเราก็จะเปิดประตู แล้วเราก็จะเข้ามานะครับ ประตู แล้วนี่ก็คือป๊อปปี้นะ ป๊อปปี้ที่เป็น skeleton นะครับแล้วครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมหาสถานที่ปิดคลิปดีๆก่อน และนี่ก็คือโรงงาน poppyplaytime.co นะครับ co. นะครับผม หรือบริษัท Playtime Company นั่นเองนะครับผมและในคลิปนี้ผมต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ